Subscribe Bike Buzzing.
ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราช่องที่นำเสนอเรื่องราวสุดเข้มข้นเกี่ยวกับยานพาหนะระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สุดหรูมอเตอร์ไซค์ความเร็วสูงไปจนถึงเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงที่มีบทบาทสำคัญในด้านการทหารทั่วโลก และในตอนนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ Dassault Rafale เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดในโลก ซึ่งในปี 2025 ได้มีการปรับปรุงและอัปเกรดความสามารถหลายด้านอย่างน่าสนใจ ถ้าคุณคือแฟนของเทคโนโลยีอากาศยานหรือผู้ที่หลงใหลในเครื่องบินรบ ห้ามพลาดวิดีโอนี้เด็ดขาด Dassault Rafale เป็นเครื่องบินขับไล่มัลติโรลแบบ 2 เครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท Dassault Aviation จากประเทศฝรั่งเศส โดยถูกออกแบบมาให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายทั้งในด้านการโจมตีทางอากาศ การลาดตระเวนการสกัดกั้นการโจมตีภาคพื้นดินและการโจมตีจากเรือรบเครื่องบินรุ่นนี้เข้าสู่ประจำการครั้งแรกในปี 2001 และได้ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองต่อความต้องการทางทหารที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา Rafale มีความสามารถในการบินขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบิน และยังสามารถทำงานร่วมกับระบบอาวุธขั้นสูงได้หลายประเภท ซึ่งทำให้มันกลายเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศฝรั่งเศส รวมถึงมีการส่งออกให้แก่หลายประเทศเช่น อินเดีย กาตาร์ อียิปต์ และโครเอเชีย สำหรับปี 2025 นี้ Dassault Rafale ได้รับการอัปเกรดเพิ่มเติมภายใต้โปรแกรม F4 Standard ซึ่งมุ่งเน้นในการเพิ่มขีดความสามารถทางอิเล็กทรอนิกส์และระบบเชื่อมต่อข้อมูล เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับระบบปฏิบัติการใหม่ที่มีความเร็วสูงขึ้น สามารถวิเคราะห์ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ให้มีระยะตรวจจับที่ไกลขึ้น และความแม่นยำที่สูงกว่าเดิม รวมถึงระบบป้องกันตนเอง SPECTRA ที่ถูกปรับปรุงให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ๆ ได้ดีกว่าเดิมอีกด้วยที่สำคัญ Rafale รุ่นใหม่นี้ยังรองรับการใช้งานร่วมกับอาวุธปล่อยนำวิถีอัจฉริยะ เช่น Meteor และ SCALPEG ที่มีพิสัยไกลและความแม่นยำสูง จึงยิ่งทำให้ Rafale มีความอันตรายมากขึ้นในสนามรบยุคปัจจุบัน ในเรื่องของราคานั้น Dassault Rafale ไม่ใช่เครื่องบินราคาถูกโดยราคาต่อหน่วยของรุ่นล่าสุดในปี 2025 นั้นอยู่ที่ประมาณ 100 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเครื่อง หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ราวๆ 3.5 พันล้านบาท ซึ่งราคานี้ขึ้นอยู่กับสเปคที่ลูกค้าสั่งผลิต อาวุธที่เลือกใช้และจำนวนเครื่องที่สั่งซื้อโดยแพ็กเกจที่รวมการฝึกอบรมการซ่อมบำรุงและอะไหล่ต่างๆ จะมีราคาสูงกว่าปกติทั้งนี้หลายประเทศมองว่าแม้ Rafale จะมีราคาที่สูงแต่เมื่อเทียบกับขีดความสามารถที่ได้ ก็ถือว่าคุ้มค่าในระยะยาวเพราะมันสามารถลดความจำเป็นในการใช้เครื่องบินหลายแบบในภารกิจที่ต่างกันออกไป เครื่องยนต์ของ Rafale ใช้เครื่องยนต์แบบคู่รุ่น SNECMAM 88 2 แต่ละเครื่องให้แรงขับประมาณ 17,000 ปอนด์โดยรวมแล้วให้แรงขับรวมกว่า 34,000 ปอนด์ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมท 1.8 หรือประมาณ 1,222 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Rafale ยังสามารถไต่ระดับความสูงได้ถึง 50,000 ฟุตภายในเวลาไม่กี่นาทีการออกแบบระบบไหลเวียนอากาศและปีกแบบ delta wing รวมถึงการควบคุมด้วย fly by wire ทำให้มันมีความคล่องตัวสูงมากสามารถเลี้ยวในมุมแคบและเปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นจุดแข็งในการต่อสู้ทางอากาศระยะประชิดและการหลบหลีกจากขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม แม้ว่า Rafale จะไม่ใช่เครื่องบินที่เน้นความประหยัดเชื้อเพลิงเหมือนเครื่องบินพาณิชย์ แต่การออกแบบและพัฒนาเครื่องยนต์ SNECMA M882 ก็ทำให้มันมีประสิทธิภาพในการเผาไหม้เชื้อเพลิงดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน โดยสามารถบินได้ไกลถึง 3,700 กิโลเมตรเมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มถัง และสามารถเพิ่มระยะทางได้มากกว่านี้เมื่อใช้ถังเชื้อเพลิงเสริมภายนอก หรือการเติมน้ำมันกลางอากาศ ในการปฏิบัติภารกิจจริง Rafale มีความยืดหยุ่นในการจัดสรรเชื้อเพลิงตามลักษณะของภารกิจ เช่นภารกิจลาดตระเวนใช้เชื้อเพลิงต่ำกว่าภารกิจโจมตีระยะไกลหรือการรบเต็มรูปแบบ ห้องนักบินของ Rafale ถูกออกแบบมาเพื่อให้ความสะดวกสบายและความสามารถในการควบคุมที่ดีที่สุดสำหรับนักบิน โดยมีจอแสดงผลหลายจอแบบ LCD ที่ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งในด้านการนำทาง สถานะระบบอาวุธ และสถานะเครื่องบินทั้งหมดนักบินสามารถควบคุมการทำงานของเครื่องบินได้เกือบทั้งหมดผ่านระบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ซึ่งช่วยลดความจำเป็นในการละมือจากคันบังคับหรือคันเร่ง การออกแบบเบาะที่นั่งยังให้ความสบายแม้ในภารกิจที่ต้องใช้เวลานาน และมีระบบควบคุมอุณหภูมิภายในห้องโดยสารเพื่อรักษาสภาพร่างกายนักบินให้พร้อมสำหรับสถานการณ์ต่างๆ ในด้านความบันเทิงและการเชื่อมต่อ ถึงแม้ว่า Rafale จะไม่ใช่เครื่องบินพาณิชย์ที่มีจอทีวีหรือระบบ Wi-Fi แต่ก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีเครือข่ายข้อมูลทางทหารขั้นสูงอย่างมาก Rafale รุ่นใหม่สามารถเชื่อมต่อกับระบบข้อมูลแบบเรียลไทม์ผ่านระบบ Tactical Data Link ที่ทำให้สามารถส่งข้อมูลเป้าหมายหรือรับคำสั่งจากศูนย์บัญชาการได้แบบทันที รวมถึงสามารถแบ่งปันข้อมูลระหว่างเครื่องบิน Rafale ด้วยกันได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งไปกว่านั้นยังมีการใช้ระบบ AI ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์และเสนอแนวทางการตัดสินใจแก่ผู้บินได้อีกด้วย สำหรับระบบความปลอดภัยและฟีเจอร์ช่วยเหลือนักบิน Rafale ได้รับการติดตั้งระบบ SPECTRA ซึ่งเป็นระบบป้องกันภัยอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับและหลีกเลี่ยงขีปนาวุธที่ยิงมาจากภาคพื้นดินหรือเครื่องบินข้าศึกได้ นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนการล็อกเป้าหมายจากเรดาร์และระบบสัญญาณรบกวนที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถติดตามหรือโจมตีได้อย่างแม่นยำ Rafale ยังมีระบบออโต้ไพลอตและระบบควบคุมอัตโนมัติในกรณีที่นักบินหมดสติหรือเกิดเหตุฉุกเฉิน ระบบจะช่วยรักษาระดับความสูงและพยายามพาเครื่องกลับเข้าสู่เส้นทางที่ปลอดภัยให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สรุปแล้ว Dassault Rafale ในปี 2025 คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่มัลติโรลที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดในโลก ด้วยการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ ความสามารถในการต่อสู้ทั้งอากาศและภาคพื้นดิน ระบบอาวุธอัจฉริยะและความคล่องตัวระดับสูง Rafale ไม่เพียงแต่เหมาะกับกองทัพที่ต้องการความยืดหยุ่นในการรบเท่านั้น แต่ยังเหมาะกับการใช้งานระยะยาวด้วยต้นทุนที่คุ้มค่า หากคุณหลงใหลในเครื่องบินรบที่ครบเครื่องทั้งความเร็ว ความแม่นยำ และเทคโนโลยีสุดล้ำ Rafale คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ หากคุณชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ